เป็นค้าขายด้วย
ออกคนเดียว
ซื้อคนเดียวด้วยโอ้โห
ครับผม
มีเครดิตผ่อนใช่ไหมเคสนี้
ครับ
มีประวัติเครดิตแล้วก็เคสนี้เนี่ยเราจัดเช่าซื้อกับธนาคาร TTB นะคะก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อ่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาส่งมอบเจ้าตัว Isuzu D-Max X Series นั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกพี่อ่านนิดนึงว่าเพราะอะไรแล้วก็ประทับใจอะไรถึงแบบเลือกที่จะเข้ามาที่โชว์รูมตี๋รถสวยคะ
ก็มาดูรถแล้วชอบครับสวยถูกใจแล้วก็ เซลล์บริการดีครับ แล้วก็ คุยกันดูถูกใจแล้วก็ชอบก็เลยตกลงเอาครับ
ถูกใจตัวรถนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับการบริการที่ดีด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยวันที่มาจองวันนั้นนะคะ ก็คือยื่นเอกสารไฟแนนซ์เลยถูกไหม
ครับ
มีค่าจองอะไรไหม
ฟรีดาวน์ไม่เสียค่าจองครับ
ไม่เสียค่าจองด้วยนะคะและก็วันนี้มาส่งมอบรถถูกไหม
ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผม
ใช้เงินดาวน์ไปเท่าไหร่วันนี้
ไม่เสียครับ
ไม่เสียเงินดาวน์เลยนะคะ
ครับผม
ออกรถฟรีดาวน์อย่างนี้เดี๋ยวถามพี่อ่านนิดนึงว่าทำอาชีพอะไรอยู่คะ ออกง่ายขนาดนี้
ค้าขายครับ
เป็นค้าขายด้วย
ออกคนเดียว
ซื้อคนเดียวด้วยโอ้โห
ครับผม
มีเครดิตผ่อนใช่ไหมเคสนี้
ครับ
มีประวัติเครดิตแล้วก็เคสนี้เนี่ยเราจัดเช่าซื้อกับธนาคาร TTB นะคะ ก็อนุมัติมายอดเต็มฟรีดาวน์เลยเคสนี้เนี่ยเข้าเงื่อนไขของตัว Certify ของธนชาตด้วย ก็คือคันนี้เนี่ยยอดจัดได้
ครับ
110% เพราะว่าตอนแรกที่อนุมัติมามันขาดเงินดาวน์ไปเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ไซก็เลยบอกพี่อ่านว่าพี่อ่านไม่ต้องกังวลเลย คันนี้เนี่ยเข้าโครงการของธนชาตของทหารไทยธนชาต เดี๋ยวเราอัพยอดให้ 110% วันนี้ส่งมอบรถไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อนุมัติยอดเต็มเลยนะคะตัวรถ
ครับผม
568,000 นั่นเองนะคะ
ครับ
ค้าขายมีประวัติเครดิตออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ใช่ครับ
ซื้อจบคนเดียวเดี๋ยววันนี้ให้พี่อ่านฝากร้านนิดนึงขายอะไรอยู่คะเดี๋ยวแจ้งทางบ้านนิดนึงแล้วก็ขอเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพี่แจ้งทางบ้านหน่อย
ครับผม ขายลูกชิ้นทอดครับ
ค่ะ
หทัยราษฎร์ครับ
อยู่เส้นหทัยราษฎร์นะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะหาพี่อ่านได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ขอเบอร์โทรพี่อ่านไว้นิดนึงค่ะ แจ้งทางบ้านได้เลย
อ่า099ครับ167 0411ครับ
จ้ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะสอบถามนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกรถยังไงฟรีดาวน์จริงไหม
ครับ
โทรสอบถามเจ้าตัวได้โดยตรงเลยหรือว่า
โทรได้เลยครับ
อยู่แถวหทัยราษฎร์แวะเวียนไปหาพี่อ่านกันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ่านมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
และที่สำคัญเลยโชว์รูมของเรานะคะ รับประกันในส่วนของตัวรถระบุชัดเจนในสัญญาเลยวันนี้ตะกี้ทั้งทำสัญญากัน
ครับผม ครับ
เรื่องชนพลิกคว่ำตัดต่อไม่มี 100%
ไม่มีครับ
ดูแลหลังการขายให้อีกด้วยนะคะรับประกัน
ครับผม
2 ปีหรือ 20,000 กิโลก็คือระบุชัดเจนในสัญญาให้เนาะโอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับ